สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับคลิปสหายฟิชชิ่งนะครับวันนี้น้าหนวดมารีวิวรอกตกปลาหนึ่งตัวนะครับเป็นรอก spin นะครับที่น้าหนวดเองก็ไม่ค่อยได้เคยใช้หรอกนะครับแต่ตัวนี้ มันสวยดีนะครับเลยหยิบจับมารีวิวสักหน่อยนะครับตัวนี้นะครับจากค่าย SEASIR นะครับหรือบางคนจะอ่านว่าซีเซียก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าไอ้ที่น้าหนวดอ่านว่า SEASIR เนี่ยน้าหนวดเอาไปให้ Google Translate มันอ่านให้ฟังก็เลยเอามาถ่ายทอดกันเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ชื่อรุ่นว่า ELIXIR นะครับตัว ELIXIR เนี่ยรหัสของเขาเนี่ยก็ตัวนี้ที่น้าหนวด หยิบมารีวิวเนี่ยจะเป็น แอล ที สามพัน นะครับโดย จากรุ่น ELIXIR เนี่ยจะมีอยู่สามตัวนะครับจะมี แอล ที สองพัน แอล ที สามพัน แล้วก็ตัว สามพัน ธรรมดานะครับตัวนั้นก็จะมีกำลังเบรกที่เยอะหน่อยนะครับกำลังเบรกของตัว แอล ที สองพัน กับ สามพัน เนี่ยอยู่ที่สิบกิโลส่วนตัว สามพัน เนี่ยอยู่ที่สิบสองกิโลนั่นเองนะครับ โดยสเปคข้างกล่องของเจ้า ELIXIR เนี่ยอมองว่าเขาใช้กล่องรวมกันเนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่น สองพัน หรือรุ่น สามพัน ฉะนั้นสเปคเนี่ยมันจึงไม่ได้ถูกเขียนมาแบบชัดเจนนะครับในเรื่องของสเปคกระดาษที่เราควรที่จะได้รับทราบกันเนี่ยแหละนะครับตัวนี้นะครับจากประเทศจีนนะบอกก่อนว่าถูกส่งมาจากประเทศจีนนั่นเองนะอ่ะโอเคเดี๋ยวน้าหนวดมาเล่าสเปคกระดาษให้ฟังก่อนนะครับก่อนที่จะไปเปิดกล่องกันนะครับเจ้า SEASIR ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า ELIXIR นะครับรุ่น แอล ที สามพัน นั่นเองนะครับอัตราเกียร์เรโช ห้าจุดสองต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็ลูกปืนเก้าบวกหนึ่งอันนี้ไม่มั่นใจว่าจริงหรือเปล่านะครับมีลูกปืนเก้าบวกหนึ่งนะครับแล้วก็กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ที่สิบกิโลกรัมนะครับน้ำหนักของตัวรอกเนี่ยสำหรับเจ้า แอล ที สามพัน ตัวนี้นะอยู่ที่สองร้อยสามสิบเก้ากรัมนะครับแล้วก็อัตราการจุสายนะครับขนาดหน้าตัดสายเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า นะจุได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้วก็ขนาดหน้าตัดสาย ศูนย์จุดสามห้า เนี่ยจุได้ถึงเจ็ดสิบแปดเมตรนั่นเองอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องพร้อมๆกันนะครับว่าด้านในของเจ้า SEASIR ELIXIR เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับนี่ก็เป็นตัวรอกนะครับแล้วก็มีไดอะแกรมมาหนึ่งใบที่ มองว่าอาจจะ ธรรมดานะครับเพราะว่ารอกตัวนี้นะน้าหนวดลืมบอกไปว่าราคา ไม่ถึงห้าร้อยบาทนะครับสี่ร้อยกว่าๆเองนะครับแล้วยิ่งช่วง ช่วงเซลล์ต่างๆด้วยเนี่ยก็แล้วแต่ตามจังหวะเลยนะราคาก็จะลดไปนะครับอย่างน้าหนวดดูเมื่อเช้าเนี่ยมันจะอยู่ที่สามร้อยหกสิบกว่าบาทเองนะสำหรับเจ้า ELIXIR ตัวนี้นะครับก็ลองไปหาดูกันได้ในช้อปปิ้งออนไลน์ Lazada Shopee อะไรก็ว่าไปนะครับอ่ะมามาดูกันนะครับนี่เขาให้มาเป็นแขนแบบแขนคู่ด้วยนะครับมาดูที่ตัวแขนก่อนตัวนี้เป็นวัสดุนะครับน่าจะเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าทำสีโครเมียมมาก็ถือว่าทำมาได้สวยแหละนะแล้วก็ตัว knob เนี่ยเป็น อี วี เอ นะครับตัว knob นี่ไม่น่าจะมีลูกปืนแน่นอนนะครับฝืดๆแบบนี้นะไม่น่าจะมีลูกปืนนะก็ถือว่ารูปร่างหน้าตาของตัวเนี่ย ตัวรอกเนี่ยจะคล้ายๆ Daiwa Exist นะครับอ่ะพูดพูดแบบตรงๆนะครับ เพราะว่าช่องของน้าหนวดก็แบบช่องรีวิวตรงๆ ไม่มีมาสมกึกสมกักอยู่แล้วนะครับอ่ะตัวนี้มันก็ออกแบบมาคล้ายๆ Daiwa Exit นั่นเองนะครับ ซึ่งหน้าตามันเนี่ยก็อย่างที่บอกนะมันจะคล้ายๆ Daiwa Exit นั่นเองนะครับ แต่ก็นะอย่าไปใส่ใจนะครับ ใครก็ทำได้จากประเทศจีนนี่ถือว่าสุดแจ่มอยู่แล้วคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับนี่นะก็เป็นในรูปแบบของแขนเนี่ยมันจะเป็น แบบขาเสียบนะครับ แบบหกเหลี่ยมนี่แบบนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงซูมก่อนนี่ขาเสียบแบบหกเหลี่ยมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่ายังยังล้าสมัยอยู่นะครับ นี่เจอแล้วเจอฝาแล้วนะครับ ฝาอยู่นี่นะครับ แล้วเมื่อกี้ก็ออกไปเอาฝาข้างนอกมาด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะโอเคก็เจ้าตัวนี้นะเป็นขาเสียบนะครับ เวลาใส่นะครับ ก็ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่แล้วนะครับสำหรับน้องๆ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยตกปลาเนี่ยนะครับ อธิบายไปพร้อมๆกันเลยว่ารอกสปินเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแขนได้ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นขาเสียบแล้วก็หมุนน็อตจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปนี่แบบนี้นะครับ ฝานี่ก็น่าจะคล้ายๆกันทุกรุ่นเลยนะครับ เพราะว่าน้าหนวดเคยรีวิวของ SEASIR ไปหนึ่งรุ่นแล้วนะครับ เนี่ยคือฝามันเหมือนกันเลย เป๊ะเลย <laughs> นะก็ดีนะก็ในในรูปแบบของการใช้งานมันก็ดีอย่างว่ามันทำมาสามารถทดแทนกันได้นะครับ เออนะก็มาเปลี่ยนหน้าตาอะไรนิดหน่อยนะครับ ไปฟังเสียงตัวอ่าอ่าอะไรนะคลิกเสียงกันนะครับ หวานอยู่นะ เออคลิกเสียงหวานอยู่นะ เอาได้อยู่นะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ นี่การหมุนนะครับ บอกได้เลยนะครับ ขึ้นมือ <laughs> นะก็ด้วยราคารอกที่มันถูกกันนะครับ การหมุนมันก็จะมีขึ้นมือบ้างนะครับ สัมผัสได้ถึงของการขบกันของเฟืองนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวน้าหนวดจะเปิดห้องเครื่องออกมานะครับ ในอนาคตเปิดห้องเครื่องออกมา แล้วก็เติมจาระบี เกรดพรีเมียมของปินโตวัตเข้าไปนะครับ ก็น่าจะช่วยได้เลยแหละนะครับ นี่นะครับ การหมุนนะครับ รู้สึกได้เลยมันจะมีการขึ้นมือนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยวิธีการประกอบหรืออะไรก็แล้วแต่แต่รูปทรงเนี่ยสวยงามแน่นอนนะครับ นี่แบบนี้เลยนะก็ราคาอย่างที่บอกนะครับ สี่ร้อย กว่าบาทเองนะครับ สี่ร้อยหกสิบ กว่าบาท แล้วก็ยิ่งอยู่ในช่วงของลดราคาด้วยเนี่ย ปัจจุบัน หก หกจุดหก เนาะ หกจุดหก ของ Lazada ก็จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ กว่าบาท ถ้าน้าหนวดเช็คไม่ผิดนะเมื่อเช้านะสำหรับเจ้า SEASIR ELIXIR ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ถืออยู่เนี่ยเป็นรหัส แอล ที สามพัน นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นของเขานะ แล้วก็อัตราเกียร์ ratio นะครับ บนบนตัวเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์แปะมาให้ด้วยนะครับ นี่ ELIXIR เห็นไหม นะครับ ELIXIR แล้วก็บน spool นะครับ นี่รหัสเขา แอล ที สามพัน นี่นะครับ แล้วก็มีสเปคการจุสายมาให้ด้วยนะครับ ก็ขนาดหน้าตัดนะครับ ศูนย์จุดสองห้า จุได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ และสายใหญ่สุดนะครับ ขนาด ศูนย์จุดสามห้า จุได้ เจ็ดสิบแปด เมตรนั่นเองนะครับ อันนี้คือรายละเอียด ตรงนี้ก็จะเป็นในจุดของตัวเกี่ยวสายนะครับ แล้วก็นี่คือชื่อแบรนด์เขานะ แล้วก็บน spool เนี่ยจะ สกรีนว่าเก้าบวกหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของไอ้อะไรนะ อัตราไม่ใช่เก้าบวกหนึ่งคือแบริ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมีในเรื่องของเดี๋ยวนะนิดนึงอ่านี่อัตราเกียร์ ratio นะครับ ห้าจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับแบริ่งเก้าบวกหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไปนะครับสำหรับเจ้า แอล ที สามพัน ตัวเนี้ยกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ที่สิบกิโลกรัมนะครับเอ่อในนี้ทางค่ายเคลมมานะแล้วก็น้ำหนักตัวรอกเนี่ยน้าหนวดก็มองว่าน้ำหนัก ระดับกลางๆไปถึง สูงนะครับอยู่ที่สองร้อยสามสิบเก้ากรัมนะครับแต่ว่ารอกสปรินก็จะมีน้ำหนักประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าด้วยโครงสร้างอะไรต่างๆมันมันจะค่อนข้างมีน้ำหนักมากกว่าตัวรอกหยดน้ำอยู่แล้วนะครับอืมแต่ความรู้สึกของน้าหนวดนะฟังเสียงนะ อีกทีหนึ่ง พูดได้เลยว่ามันก็ตามราคานะครับคุณภาพตามราคานะครับความสวย ไม่มีกั๊กนะบอกเลยว่าไม่มีกั๊กนะน้าหนวดเนี่ยรีวิวไม่มีกั๊กนะครับข้อเสียเลยนะครับหมุนขึ้นมือนะใครอยากซื้อก็ซื้อได้สวยดีนะครับด้วยราคานี้นะครับแต่นะครับความสวยมันก็เนาะยืนตีอยู่ก็นึกว่ารอกราคาหลักหมื่นนะครับให้แขนคู่มาด้วยนะครับแต่เสียงให้ฟังอีกทีอ่ะ นี่คือเสียงของเขานะครับก็คือว่า คือคุณภาพสินค้าเนี่ยพูดได้เลยมันมันตามราคาอยู่แล้วนะครับเราจะไปกะเกณฑ์อะไรมากมายขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับด้วยสเปคที่ให้มาเนี่ยถ้ามันเป็นแบริ่งเก้าบวกหนึ่งจริงเนี่ย อืมมันน่าจะทำงานได้ดีกว่านี้หรือเปล่าอันนี้น้าหนวดไม่มั่นใจนะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รื้อนะครับแต่ว่าตัวนี้ด้วยความสงสัยนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะทำคลิปแยกรื้อให้ดูกันอีกทีนึงนะครับว่าภายในเป็นยังไงแล้วก็จะลองเติมจระบีของปินโตวัตเข้าไปด้วยว่ามันจะช่วยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับตรง spool กันนะครับตัวนี้บอกได้เลยเป็นฝาที่ใช้ร่วมกันได้นะครับกับรุ่นล่าสุด Orler นะครับที่น้าหนวดได้รีวิวไปนะครับเพราะว่าดูจากสเปคขนาดเนี่ยมันเท่ากันนะครับตัวฝามันก็จะมีคลิกเสียง นี่ แบบนี้นะครับตัวฝานะแล้วก็ ตรงนี้เป็นชุดที่ใส่ผ้าเบรกต่างๆนะครับนี่นะเดี๋ยวเวลารื้อจริงนะครับเดี๋ยวจะรื้อตรงนี้ให้ชมสักหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ชุดที่ทำให้เกิดเสียงนะครับเป็นชุดล่องเสียงนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นชุดล่องเสียงแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบริ่งอยู่หนึ่งลูกนะครับเนี่ย เนี่ยมีแบริ่งหนึ่งลูกเห็นไหม นี่นะครับอ่ามีแบริ่งหนึ่งลูกนะครับต่อไปนะครับตัวนี้เป็นชุดที่เกิดเสียงนั่นเอง เขาใส่กลับด้านนี้ถูกป่าวะหรือว่าต้อง หรือต้องใส่อย่างนี้ ถูกแล้วใช่ไหม กำลังงงว่าแล้วตัวนี้ช่วยอะไรวะเนี่ยเนี่ย ใส่มาเพื่ออะไรลองเฉยๆเหรอ ลองให้มันหนาเหรอหรือไง ถ้าลองให้มันหนาเนี่ยถ้าเรากลับด้านได้ไหมอ่าลองดูดิ เรากลับด้านมันจะใช้ได้ไหมลองดูก่อนนะ เออสมมติใส่ไปงี้นะ ปั๊บ เออก็กำลังงงมึงว่ะมึง ทำไมมันประกอบมาอย่างงี้วะ แล้วประโยชน์มันคืออะไรเพราะว่ามันเป็นตัวกรีดเสียงมันมีมาอยู่แล้วอะใช่ไหมอ่ะลองดูนะแล้วนวดใส่ลงไปนะ เออไม่ได้เว้ย เอ๊ะหรือมันยังไง อ๋อแบริ่งมันค้ำอยู่เหรอ ก็ได้นี่ อ๋อขัดอยู่ขัดอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขามีวิธีประกอบของเขาอยู่แล้วนะครับก็คือเนี่ยใส่เฟืองเข้าไปก่อนนะครับแบบนี้ แล้วก็ตัว ชุดกรีดเสียงเนี่ยคว่ำลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่สปูลซ้ำลงไป อย่างนี้นะ อ่าอย่างนี้มันถึงจะใช้ได้นะครับอ่าองค์ประกอบเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวน้าหนวดเนี่ยจะเอาไปรื้อให้ดูกันนะครับเป็นตัว ถามว่าตัวแรกไหมสำหรับการรื้อรอกสปรินไม่ใช่ตัวแรกหรอกนะครับเมื่อก่อนนี้เคยรื้อเล่นๆมาหนึ่งตัวแล้วแหละนะครับแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวจะเอาไปเช็คให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ เออรายละเอียดมันเป็นยังไงเพื่อที่เราจะได้ศึกษาไปร่วมกันนั่นเองนะครับอาจจะถอดเป็นชุดๆมานะตัวปีกปีกนกปีกอะไรไอ้สปริงพวกนี้คงไม่ถอดนะกลัวเดี๋ยว ประกอบไม่เป็นนะเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับตรงสปริงก็ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ลองหมุนตัวเปล่าดูดิ เสียงนะครับเสียงที่เกิดมาน่าจะเกิดมาจากตัว ชุดขับเคลื่อนนั่นแหละนะครับ นะได้ยินเสียงเลยเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะครับนี่ก็เป็นรอกอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ในชุดของรอกราคาย่อมเยานั่นเองนะครับราคาอยู่ไม่ถึงห้าร้อยบาทนะครับอยู่ที่สี่ร้อย สี่ร้อยกลางๆนะครับอยู่ที่สี่ร้อยกลางๆนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นที่ต้องตาถูกใจหลายๆคนนะครับสำหรับความสวยนะครับหน้าตาของมันนะครับนี่อ่ะ ELIXIR จะตั้งยังไงให้มันสวยวะ ฮะแบบนี้ใช่ไหมอ่าอย่างนี้แล้วกันเฮ้ย เดี๋ยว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  ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะ SEASIR ELIXIR นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นรอกราคาย่อมเยานะครับจากค่าย SEASIR นะครับนำมารีวิวให้ชมกันนะครับก็ถือว่าประทับใจไหมน้าหนวดบอกได้เลยนะครับก็ อ่าถ้าในราคานี้นะในราคานี้เนี่ย ซื้อใหม่เปิดกล่องมาเลยเนี่ยน่าจะมีตัวอื่นที่ทำได้ดีกว่านี้อืมนะน่าจะมีตัวอื่นที่ทำได้ดีกว่านี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ประทับใจตั้งแต่การหมุนครั้งแรกเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ลื่นเหมือนเจ้าตัว Auror นะครับตัว Auror ที่น้าหนวดรีวิวไปก่อนหน้านั้นเนี่ย ลื่นกว่านุ่มกว่านะครับไม่มั่นใจว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ ผ่าน คิว ซี มาหรือเปล่านั่นเองนะครับอันนี้ไม่มั่นใจนะแต่ว่าถ้าถามว่าความสวยงามนะครับความสวยงามต้องให้นะครับแล้วให้แขนคู่มาด้วยอย่างเท่เลยนะครับแบบเนี้ยนะครับให้แขนคู่มาด้วยโคตรเท่เลยนะแล้วก็สีสีมันเท่มากนะครับสีมันเนี่ยก็สามารถยืนตีแล้วมองว่าโอ้โหเป็นรอกหลักหมื่นได้เลยอ่ะนะครับเออแต่ก็แล้วแต่นะจิปาถะของแต่ละคนจะคิดนะครับอันนี้น้าหนวดก็นำเสนอในรูปแบบที่น้าหนวดสามารถสื่อสารได้เท่านั้นเองนะครับว่า ในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็การสันนิษฐานนะครับว่าภายในเนี่ยมันมันมีลักษณะแบบไหนนะครับแต่ยังไงก็ลองติดตามดูเดี๋ยวเราจะทำรีวิวฉบับเต็มนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรื้อออกมาเนี่ยรายละเอียดนะให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับจะเป็นการรื้อลอกสปรินครั้งแรกๆของน้าหนวดด้วยนะครับอ้าวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการตัดสินใจที่จะซื้อสินค้านะครับหรือว่า ลองนำไปพิจารณาดูก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนอกจากความสวยงามนะครับเดี๋ยวรอน้าหนวดอัปเดตอีกทีก็ได้นะครับก็ใครที่เคยใช้แล้วนะครับลองบอกน้าหนวดนิดนึงนะครับว่าซื้อมาตอนแรกนะมันเป็นความรู้สึกเหมือนน้าหนวดหรือเปล่านะครับว่ามันมีความรู้สึกมันขึ้นมือไหมเนาะอันนี้เราก็รีวิวตามจริงนะครับไม่ได้ว่าจะไปบัฟบริษัทเขาหรืออะไรนะครับเราก็รู้สึกยังไงเราก็ถ่ายทอดไปแบบนั้นนะครับอ่ะลองดูแล้วการเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเจ้า SEASIR ELIXIR ตัวนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปนะครับอยากแสดงความคิดเห็นหรือว่าเพิ่มเติมอะไรอยากให้น้าหนวดเช็คตรงไหนก็ลองบอกได้นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ ไปก่อนบ๊ายบายปุ๊บ